นี่นะแนบเลยนะ มีแต่ลิปหลุดออกมา สมมติว่าน้ำในมือเนี่ยเป็นเหงื่อ เนี่ย มันก็ไม่ติด สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะมารีวิวคุชชั่น Hera Black นะคะ ตัวนี้จะเป็นคุชชั่นที่ Jennie Blackpink เป็นพรีเซนเตอร์ เราก็อยากลองใช้นะคะ ไป pre มารอเป็นเดือนเลยนะ กว่าจะได้มา เนี่ยข้อเสียของมันคือหาซื้อยากเนี่ยแหละ แต่เห็นคนรีวิวเยอะมากเลยนะคะ ว่าให้ผิวที่สวย เริ่มจากมาดูตลับก่อนนะคะ เขาเป็นตลับสีดำทองแบบหรูหรามากจ้าเนี่ย ถือว่าเป็นแบรนด์ Hi-End ของเกาหลีเลยนะคะ แพรซื้อมานะคะ ในกล่องก็จะมีตลับแล้วก็มีเป็น refill ให้ 1 อันราคาประมาณ 1,100 บาท ก็ถือว่าราคาค่อนข้างใกล้เคียงกับคุชชั่นตัวอื่นๆของเกาหลีเลยนะ แต่คือมันหรูมากดู มันเป็นสีดำทองแบบว่าโอ้โหดูหรูหราไฮโซมาก ตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อ semi matte นะคะ เป็นเนื้อออกแบบกำมะหยี่กำมะหยี่นิดนึง ก็จะไม่ใช่คุชชั่นที่แบบว่าทาแล้วฉ่ำวาว glow แต่ข้อดีของเขาเนี่ยคือเขาบอกว่าติดทน แล้วก็สามารถบิวเนื้อได้นะคะ ไปจนถึง full coverage เลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าทาหลาย ๆ รอบเนี่ยบิวหลาย ๆ รอบเนี่ยมันจะหนักหน้าไหม แล้วมันจะปกปิดจริงไหมนะคะ ไปถึง full coverage ไหม ตัวที่แพรซื้อมานะคะ จะเป็นเบอร์ 21 ก็จะเป็นสำหรับสีขาวเหลือง เขาจะมีถึง 6 เบอร์เลยนะคะ รุ่นนี้ก็มี SPF 34 PA 2บวกด้วย เดี๋ยวจะมาลองเนื้อให้ดูก่อนนะคะ ตลับคือหรูหรามากดูดิ พับก็แบบดูดีอะนี่นะคะเนื้อ cushion เขาจะเป็นเนื้อที่แบบว่าทาลงผิวปุ๊บแล้วเหมือนทาแป้งเลยอะ แต่คือชอบรุ่นนี้ตรงที่แบบทาแล้วมันกลืนไปกับผิวเลยนะ มันไม่ได้มีความแบบลอยขึ้นมา แพรใช้เบอร์ 21 แทบจะทุกยี่ห้อเลย บางรุ่นอะทาปุ๊บขาววอก แต่อันเนี้ยทาแล้วดูดีว่ามันอะให้ผิวที่สวยขึ้น เหมือนไม่ได้ดูว่าทาอะไรเลยอะให้เทียบกัน2ด้าน ด้านนี้คือทาแล้วนะ ด้านนี้คือยังไม่ได้ทา แล้วมัน matte ไปเลยเนี่ย แต่ยังมีความเงาเงาอยู่ตรงแก้ม เห็นปะมันเหมือนมันไม่ได้ทาเลยอะแต่ผิวมันดูดีขึ้นอะเทียบสองด้าน แล้วนี่เดี๋ยวแพรบิวรอบที่2นะคะ ดูว่ามันจะหนักไหม นี่ไม่หนักเลยนะ นี่ทาทับกัน2รอบแล้ว แล้วผิวที่ได้ก็คือดีอะอันนี้คือข้างที่ทา cushion แล้ว ส่วนข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทา มองไกลๆนี่แทบไม่รู้เลยนะว่าแบบมันทาแล้วเพราะว่าสีมันพอดี แล้วก็มันไม่วอกเกินอะแล้วเนื้อเขาเป็น matte แบบไม่ matte มาก ไม่ glow มาก เป็นเนื้อที่แบบกำลังพอดีเลย คือบริเวณที่หน้าแผลแห้งๆอะอย่างตรงข้างจมูกอะไม่ลอกเลยนะดูดิ ถือเป็น semi matte ที่แบบผิวแห้งรอดมากๆ เดี๋ยวจะมาทาทั่วหน้าให้ดู ปิดได้เลยนะคะไม่ต้องทาคอนซีลเลอร์ทับ cushion เขาแบบมีกลิ่นน้ำหอมด้วยอะน้ำหอมแบบหรูหราหรูหราหน่อยอะใครที่แพ้น้ำหอมก็ test ก่อนนะคะเพราะว่ากลิ่นน้ำหอมค่อนข้างแรงแต่เราไม่ได้เป็นคนแพ้น้ำหอมแล้วก็รู้สึกชอบนะมันดูหรูหราดี ทาเสร็จแล้วนะคะทางหน้าด้านนี้คือด้านที่แพรบิว2ชั้นก็คือไม่รู้สึกว่าหนักหน้าเลยแล้วมันก็ไม่มันไม่เยิ้มเลยนะเนี่ยแพรจะไม่ทาแป้งตามนะคะเราเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกส่วนฝั่งนี้ก็คือทารอบเดียวตอนแรกอ่ะมันจะมีเป็นแบบรอยแดงรอยอะไรอย่างเงี้ยก็คือกบหายหมดเลยเนี่ย คือผิวอะสวยเลยถ้าผิวแห้งแล้วอยากได้ลุค matte matte อะแพรว่ามันโอเคมากๆเลยอะมันไม่ matte เกินไปอะก่อนหน้านี้แพรใช้ของจองแซมูนใช่ปะแต่ว่าไปเลือกรุ่นมาผิดไปเลือกรุ่นที่แบบเป็นรุ่นสำหรับผิวทั่วไปเลยที่ไม่ใช่ผิว glow อะก็ยังมีแห้งนิดนึงแต่ว่ารุ่นเนี้ยคือไม่แห้งเลยแล้วผิวก็คือสวยด้วยมันไม่บางเกินไปอะมันพอดีกับผิวเลยแล้วเราไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มอะแต่ถ้าคนที่เป็นรอยสิวอะเห็นปะมันยังอยู่นะมันไม่ถึงกับ full coverage แบบปกปิดเต็มที่เป็น cushion ที่แบบว่าเนื้อดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไปแต่งหน้าให้เสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวมาสรุปแบบสั้นๆนะคะว่า Hera เนี่ยเหมาะกับคนผิวแบบไหนนะคะสำหรับแพรนะเนื้อ cushion เขาเนี่ยเป็นเนื้อที่ดีมากๆนะคะให้ลุคผิวที่สวยเลยแล้วก็มีความติดทนจริงๆเรื่องการปกปิดนะปกปิดได้ดีเหมือนกันนะคะพวกรอยดำรอยแดงที่แบบว่าผิวดูสุขภาพไม่ดีอ่ะอันเนี้ยเขาก็ช่วยแบบปิดในระดับหนึ่งเลยแต่ถ้าเป็นรอยสิวที่เห็นชัดๆเนี่ยอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ตามนะถึงมันจะสามารถบิวไปจนถึง full coverage ได้แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ปิดกริบขนาดนั้นลุคผิวนะคะจะไม่ได้เน้นเป็นความแบบฉ่ำ glow dewy เลยจะเป็น semi matte จริงๆแต่ว่าเป็น matte ที่แบบผิวแห้งแบบแพรไม่มีตรงไหนที่ลอกเลยแล้วก็ผิวอะดูสวยไม่ดูแบบแห้งกร้านถ้าแพรใช้พวก matte นะบางทีอะมันจะเป็นแบบหน้าแตกเป็น crack เป็นรอยอะซึ่งมันไม่ค่อยสวยแต่ตัวเนี้ยคือไม่เป็นมันอยู่ตรงกลางแบบพอดีเลยอะถ้าใครอยากได้ cushion ที่เป็นเนื้อ matte ที่แบบสามารถออกไปข้างนอกไปเจอแดดเมืองไทยได้แพรว่าตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะคือผิวมันดูสุขภาพดีอยู่อะแล้วมันน่าจะติดทนด้วยเดี๋ยวแพรจะลองเอาแมสแปะหน้าให้ดูก่อนนะคะ นี่นะแนบเลยนะมีแต่ลิปหลุดออกมาแต่ว่ามันไม่มีแบบเนื้อแป้งเลยนะคะอันนี้เป็นรอยลิปนะแป้งมันไม่หลุดเลยเห็นปะแล้วดูผิวอะยังสวยเหมือนเดิมเมื่อกี้กดอย่างนี้เลยนะ ซึ่งเราใส่แมสอะเราไม่ได้แบบแนบหน้าขนาดนั้นอะ เห็นป่ะว่ามันติดทนมากเดี๋ยวแพรจะลองให้แบบหน้าโดนน้ำแล้วซับให้ดูว่ามันอะติดทนจริงๆนะสมมติว่าน้ำในมือเนี่ยเป็นเหงื่อ แล้วเดี๋ยวเอาทิชชู่ซับนะคะ เนี่ย มันก็ไม่ติดไม่หลุดออกมาเลยผิวก็ยังแบบดูโอเคอยู่อะเมื่อกี้เอาน้ำแบบทาหน้าเลยนะคือถ้าเป็น cushion แบบรุ่นแบบ dewy glow glow ฉ่ำๆคือไปแล้วแต่ว่ารุ่นเนี้ยมันถือว่ายังติดทนอะนี่เอาแมสแบบแปะแปะหน้าแล้วก็เอาน้ำมาใส่หน้าแล้วซับด้วยทิชชู่อีกรอบ คือถือเป็นรุ่นที่แบบว่าติดทนจริงๆนะคะ รุ่นเนี้ยเอาไปแบบใส่กับแมสได้เลยแล้วเดี๋ยวแพรจะเติมเข้าไปนะดูว่ามันจะเป็นคราบเปล่า ไม่เป็นเลยเห็นปะเนี่ยเอาไปเติมระหว่างวันอะเหมือนเราแบบเติมแป้งได้เลยอะเนี่ยผิวยังดูแบบสวยเหมือนเดิมเหมือนเราเติมแป้งเลยอะคือไม่ต้องพกแป้งไปเราแบบพก cushion ตัวเนี้ยออกไปเติมระหว่างวันแทนได้เลยคือดีโอเคมากๆรุ่นเนี้ยผิวยังสวยอยู่เลยนะหลังจากผ่านแบบมรสุมเมื่อกี้มา2รอบนะคะแล้วก็เติมบิวเข้าไปอีกอะผิวก็ยังแบบเหมือนเดิมอะยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะผิวดูสุขภาพดีไม่มีตรงไหนแห้งแตกลอกเป็นคราบเลยนะไม่มีเป็นคราบเลย ต้องซื้อแล้วแหละรุ่นเนี่ย cushion ของ Hera เนี่ยซื้อเพราะว่า Jennie Blackpink เป็นพรีเซนเตอร์เลยนะแล้วแบบใช้ดีจริงๆอันนี้นะคะข้อเสียเลยเนี่ยคือหาซื้อยากแพรเนี่ยก็คือไป pre ตามกลุ่มมานะน่าจะซื้อมาจากกลุ่มธรรมศาสตร์นี่แหละแล้วก็ราคานะคะมันจะอยู่ในช่วง 1,000 ถึง 1,300 บาทก็จะได้คู่กันมาแบบเนี้ยแนะนำให้ไปเช็คสีก่อนนะก็ซื้อสีที่เราใช้ประจำก็ได้สำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะ บ๊ายบาย